สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่กันในเกม World of Warships อีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็มาอยู่กับเรือพรีเมียมนะครับ tier 8 ฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นฝรั่งเศสบ้างนะครับ เรือพรีเมียม tier 8 นะครับ เป็นสายเรือพิฆาตเนาะ ก็เป็นเรือพิฆาต tier 8สายฝรั่งเศส Le Terrible นะครับLe Terrible เป็นเรือพรีเมียม ตอนนี้คือยังเป็นแค่เรือพรีเมียมนะครับ tier 8 ของฝรั่งเศส ซึ่งสายฝรั่งเศสดีๆอ่ะมันยังไม่มานะครับเนี่ยมันยังไม่มาเลย แล้วก็ไม่รู้จะมาเมื่อไหร่ด้วยนะครับ ยังไม่มีแผนจะเอาเข้านะครับสำหรับสายนี้เนาะ ทีนี้มาดูข้อมูลเรือกันเลยนะครับ Le Terrible นะครับเรือลำนี้ก็คือจริงๆแล้วเรือลำนี้เป็นเรือหน้าปก <laughs> ของช่องผมนะครับเป็นเรือในช่อง channel ผมเลย เรือหน้าปกผม เองเนาะเรือลำนี้นะครับอยู่ที่ 18,900 นะครับ อันนี้คือรับลายพรางถาวรแล้วนะ เกราะกันซีเรน 5% กันน้ำกันไฟ 10% เกราะกัน damage เนี่ยกัน damage ได้ประมาณ 3% ลดได้ 3% นะครับเกราะกันตอร์ปิโดเนี่ยลด damage ตอร์ปิโดได้ 3% ซึ่งถ้าดูจากเลือดแล้วนะครับ คือเลือดเป็นเยอะมาก <laughs> นะครับ เลือดเกือบ 19,000ถ้าเทียบกับทัชเคนเนาะ ต้องเทียบกับทัชเคนไซส์เดียวกันนะครับ ทัชเคนเลือดยังน้อยกว่านิดหน่อยนะครับ น้อยกว่านิดหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ย Le Terrible ก็คือเป็นเรือพิฆาต ที่ไซส์มันค่อนข้างใหญ่นะครับเดี๋ยวพอบอกว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่ามันจะมีส่วนไหนที่แย่บ้างเนาะเลือดมันเยอะนะครับเลือดมันเยอะเรือพิฆาตลำอื่นมากเนาะเยอะมากๆนะครับ โอเคต่อมาจุดขายของลำนี้อยู่ตรงนี้แหละครับ แล้วก็เป็นจุดขายของสายฝรั่งเศสด้วยนะครับ ในอนาคตแน่นอนสำหรับเรือพิฆาตฝรั่งเศสนะครับ ความเร็วนะครับ อันนี้คือความเร็วสูงสุดนะ ยังไม่ได้บวกตัวส่วนเสริมอื่นนะครับ 41.12 นอต คือความเร็วอ่ะมันเยอะมาก คือถ้ากดเรือให้เรือวิ่งตรงๆแบบไม่เลี้ยวเลยนะครับ มันวิ่งได้ 41 นอตนะครับ จาก 0 ถึง 41 นอตใช้เวลา 12 วินาที ซึ่งมันช้านะครับ ถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเนี่ย ถือว่าช้า เพราะว่าเรือมันใหญ่มากนะครับ ความเร็วในการหักเลี้ยวเนี่ย 8.53 องศาต่อวินะครับ ซึ่งมันหักเลี้ยวได้ช้ามาก 8 วินี่มันช้ากว่าคางเงโรมากนะครับ พอมันเลี้ยวช้าด้วยปุ๊บ อีกอย่างที่ช้าก็คือเวลาในการเลี้ยวเกือบ 4 วินะครับ เกือบ 4 วินาที ซึ่งมันช้ามาก ถ้าเทียบ กับ ต้องเทียบไซส์เดียวกันคือทัชเคนนะครับสำหรับลำนี้เนาะ ทัชเคนก็เลี้ยวไม่เร็วเท่ามันเหมือนกันนะครับ พูดง่ายๆคือลำเนี้ย มันคือเรือลาดตระเวนย่อส่วนมาเป็นดีๆครับใช้คำนี้เลยดีกว่า คือไซส์มันจะใหญ่กว่ามากนะครับ ลองไป search ดูได้นะครับลำนี้จะใช้คำว่าเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเรือพิฆาตนำ ฝูงนะครับ คือเรือมันจะใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเร็วนะครับ รวมถึงทัชเคนด้วยทัชเคนก็นับเป็นเรือพิฆาตไซส์ประมาณนี้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือจุดขายอย่างแรกเลยคือมันเร็วนะครับเผลอๆเร็วกว่าชิมะอีกนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูความเร็วชิมะนะครับ ชิมะได้ 39.46 เองนะครับ ในขณะที่ไอ้นี่ 41 นะครับไอ้นี่เร็วสุดในเกมนะครับ ต้องยอมรับว่าลำนี้คือลำที่เร็วที่สุดในเกม มีคนเคยบิ้วความเร็วเล่นๆนะครับเป็นกลุ่มต่างชาติลองบิ้วความเร็วของลำนี้เล่นๆดู ได้สูงสุดถึง 53 กว่าๆนะครับถ้าจะไม่ผิดรู้สึกจะ 53 กว่าๆเนี่ยที่ทำได้นะครับ คือใส่ทุกอย่างบิวทุกอย่างเอาแต่ความเร็วนะครับ คือวิ่งได้สูงสุดเนี่ย 53 น็อตเลยนะครับลำนี้นะ เร็วกว่าชิมะอีกนะครับ <laughs> โอเค ต่อมาจุดขายอันต่อมาของลำนี้นะครับ อยู่ตรงนี้แหละ ปืนนะครับ ปืนเป็นปืนขนาด 139 มิลลิเมตรนะครับ มีทั้งหมด 5 ป้อม ป้อมละ 1 กระบอก ถามมันโหดยังไง คือ เดี๋ยวให้ดูก่อน เรือปกติอะครับ เรือพิฆาตปกติแล้วเนี่ย ปืนมันจะไซส์มันจะประมาณอยู่ประมาณ 120 มิลเนาะ หรือแม้กระทั่งทัชเคนเองปืนก็จะไซส์ ประมาณเนี้ยนะครับ หรือใหญ่กว่านิดนึง เนี่ยครับ อยู่ประมาณ 130 ไม่ถึง 140 มิลนะครับ เพราะว่าปืนเรือยิ่งเข้าใกล้ไซส์ 150 มิลลิเมตรเมื่อไหร่เนี่ย จะเป็น ของไซส์เรือลาดตระเวนละนะครับ จะเป็นไซส์เรือลาดตระเวนหรือว่า 140 มิลก็จะเป็นเรือลาดตระเวนละครับ คือปืนลำนี้ 139 มิลถามว่ามันเท่ากับลำไหน คือมันเกือบเท่าลำนี้ครับ <laughs> มันเกือบเท่าคุมะ เพราะคุมะมัน 140 มิลนะครับไอ้นี่ 139 ห่างมิลเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น เวลามันยิงดีๆจะแรงมากนะครับ แต่พอปืนใหญ่ปุ๊บมันก็จะโหลดช้านะครับลำนี้โหลดได้ 5 วิกว่า ในขณะที่ชาวบ้านเขาโหลดกันก็ถามว่าเร็วไหม ถ้าเทียบกับ Lightning ก็ถือว่าเร็วกว่า Lightning นิดนึงนะครับเร็วกว่า Lightning นิดนึง แต่ถ้าเทียบกับพวกสายปืนอย่างเฮชินหยางอะไรเงี้ยจะช้านะครับ ระยะอีกอย่างหนึ่งคือระยะยิง 10.95 คือระยะยิงมันนะครับเยอะกว่าเรือพิฆาตลำอื่นมากนะ ถ้าที่ให้เทียบอีกอันก็คือเทียบกับทัชเคนนะครับ เทียบกับทัชเคนโอ้ขออภัยกดผิด ถ้าเทียบกับทัชเคนระยะยิงยังได้ไม่เท่ามันเลยครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยลำนี้คือมันเลย เป็นลูกครึ่งลาดตระเวนมากกว่าแล้วนะครับ คือระยะยิงมันก็เกือบเกือบเท่าน้องๆลาดตระเวนบางสายอีกนะครับ <laughs> โอเค damage HE ลูกละ 400 นะครับ AP ลูกละ 500 เนี่ย พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็มีข้อเสียอีกอันต่อมานะครับ ป้อมปืนนะครับ ใช้เวลาหมุน 11.5 องศาต่อวินาที คือมันหมุนก็ไม่เร็ว หมุนช้าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ต่อมาตอร์ปิโดนะครับ เป็นตอร์ปิโดขนาด 550 มิลลิเมตร มีทั้งหมด 3 แท่นนะครับ 3 แท่นยังไง มันจะตลกตลกนิดนึงนะครับลำนี้คือ มันจะมีอันตรงกลางอันนึงนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีก 2 อันนะครับ ก็จะรวมกันแล้วเนี่ยข้างหนึ่งอ่ะมันจะมีประมาณ2แท่นนะครับ ตอเนี่ยมันโหลดแค่ 40 วิเองคือตอโหลดเร็วมากนะครับ damage ลูกละ 3,600 ระยะ 8 กิโล ความเร็ว 62 นอต โอกาสน้ำท่วม 14% การหมุนแท่นตอเนี่ยจะอยู่ที่ 24 องศาต่อวิ ซึ่ง สายฝรั่งเศสเนี่ยผมให้เดานะในอนาคตอะผมว่านะถ้ามันเข้ามาครับตอก็คงจะประมาณเนี้ยคือโหลดเร็วเหมือนกัน แต่ว่าระยะมันก็ ถูๆไถๆได้ นะครับ ประมาณนี้เลย อันต่อมาอันนี้เป็นข้อด้อยของลำนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ AA นะครับ มีอันเดียวขนาดเล็ก30ระยะ 1.8 กิโล damage 31 คือ damage มันน้อยมาก <laughs> น้อยมากครับ แล้วเรือลำมันใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้นลำนี้ก็จะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงเวลาเจอ CV นะครับ ส่วนสุดท้ายค่าพรางนะครับ 6.45 คือมันเยอะสุด <laughs> ผมใช้คำนี้เลย ในเรือบรรดาที่พอเทียบได้นะครับ ที่ผมมีตอนนี้อย่างคางเอโรไลนิ่งหรือฮิชิจันเนี่ย คือค่าพรางมัน 6 กิโลกว่า ลองเทียบกับทัชเคนนะครับ ทัชเคนค่าพรางก็จะอยู่ประมาณพอๆกันเลยนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นลำนี้ข้อเด่นหลักๆ ก็คือเรื่องปืนนะครับ ปืนไล่ดีๆมันมาก เดี๋ยวไปดูในเกมได้ครับ ไล่ไปไล่มาดีๆยังหนีเลยครับ แล้วก็ต่อมาก็คือปืนหนักๆนะครับคือปืนยิงแรงมาก เร็ว เรือเร็ว แต่ข้อเสียคือเรือมันเร็วจริง แต่เรือมันใหญ่ แล้วก็วิ่งช้า แล้วก็เลี้ยวช้านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตอมันดูน้อยไปนะครับลำนี้เนาะ ต่อมาส่วนเสริมนะครับ ถ้าใครจะเล่นลำนี้นะ ส่วนเสริมอันแรกเลยครับ เอาหมุนป้อมไปเลย <laughs> ไม่ต้องเอาหมุนแท่นต่อนะครับ เอาหมุนป้อมแบบ 20% ไปเลย เพราะป้อมหมุนช้ามาก ต่อมาอันที่2เนี่ยเอาเลี้ยวไปเลย อันที่3เนี่ยแล้วแต่คนนะครับ อันที่3แล้วแต่คนเลย ถ้าคนยังบางคนไม่กล้า save เรื่องระยะพรางจริงๆ ก็เอาลดค่าพรางนะ ถ้าบางคนบอกเฮ้ยฉันเป็นสาย วิ่งยิงได้ตลอดเวลาไม่กลัวโดนยิงอยู่แล้ว ก็เอาเลี้ยวไปอีกอันละกันเพื่อให้เลี้ยวเร็วขึ้นนะครับ ต่อมาผู้การ คนนี้ดีมากเลยพอดีว่าผมไม่ได้มาพอดีนะครับ ถ้าไม่มีผู้การคนนี้ก็ให้อัพคล้ายๆอันนี้นะครับ ช่องจะมีช่องที่4อ่ะจะเปลี่ยนช่องที่4ต้องเอาอันแรกนะครับ ผู้การธรรมดา ช่องที่5เนี่ยเอาอันที่1ช่องที่6อ่ะช่องที่6เอาอันที่3ถูกแล้วนะครับ ช่องที่7ช่องที่7เอาอันแรก ช่องที่8เนี่ยเนื่องจากเรือไม่มีควันนะครับ เอาอันที่1ไปเลย แถวที่9นะครับ แนะนำอันแรกนี่แหละ <laughs> นะครับแล้วอันแรกนี่แหละเหมือนมันรู้สึกจะเหมือนกันคือเป็นเร่งเครื่องเร็วขึ้นนะครับ แถวที่10เนี่ยแนะนำว่าแถวที่10แนะนำว่าให้2จิต2ใจคือให้เอาอันที่1หรือไม่ก็อันที่2นะครับทำไมถึงให้เลือกอันที่2เดี๋ยวจะบอกให้ฟังนะครับในลำดับถัดไป11เนี่ยแนะนำว่าไม่1ไม่2ก็3นะครับไม่อันนี้กับอันนี้นะครับส่วนแถวสุดท้ายเนี่ยแถวสุดท้ายเอาอันที่2แล้วกันนะครับ ทำไมถึงบอกว่าทำไมถึงต้องเลือก skill นั้นนะครับเพราะว่านี่เลยครับมาดู skill เรือก่อน skill เรือนะครับ ตัวเร่งเครื่องเรือขั้น3 2อันนะครับเรือยิ่งเร็วกว่าเดิมนะครับและอันต่อมาอันนี้แหละจุดขายมันอีกอย่างนึงนะครับ ร้อยเวลาโหลดปืนหลักขั้น3 2อันนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ skill นั้นมันดียังไง1คือกระสุนโหลดเร็วขึ้นแล้วก็นานขึ้นกว่าเดิมนะครับมันเหมาะกับการไล่ DD เวลาที่มันวิ่งเข้ามานะครับอีกฝั่ง DD วิ่งเข้ามาไม่รู้อีโหน่อีเหน่เจอลำนี้ยิงซัดตุ้มซัดตุ้มซัดตุ้มแป๊บเดียวเกลี้ยงนะครับเลือดหมด โอเคต่อมามาดูในส่วนของ Elite Bonus นะ Elite Bonus ลำนี้ ใครอยากจะเอาสาย speed ก็ได้ครับแบบเร็วมากเนาะแต่ผมเอาสายนี้ดีกว่าแล้วเวลาโหลดปืนหลักให้เร็วขึ้นแล้วปืนหมุนไวขึ้นดีกว่านะครับโอเค ก็ลำนี้จริงๆอ่ะเป็นเรือที่ผม ถ้าพูดยังไงเดียมันเป็นเรือหน้าปกคลิปเนาะเพราะว่ามันมีจุดประสงค์นะครับก็คือจริงๆอ่ะลำนี้คือเรือลำนี้เป็นเรือที่ผมจริงๆผมไม่ได้ชอบเรือใหญ่มากนะครับในซีรีส์พวกเรือรบอะไรต่างๆในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยจริงๆผมชอบเรือไซส์แค่นี้แหละคือลำนี้จุดเด่นที่ผมชอบคือเรื่องความเร็วนี่แหละ หลายคนไม่ค่อยรู้ว่าลำนี้เร็วกว่าชิมะนะครับ แล้วในประวัติศาสตร์ถามว่าเร็วจริงเร็วกว่าชิมะจริงไหมจริงนะครับลำนี้เร็วกว่าชิมะจริงชิมะวิ่งความเร็วได้สูงสุด40เองไอ้นี่ล่อไปได้ทั้ง เท่าที่เขาเคย test นะ45น็อตนะครับแต่ในเกมตะไบลงมาหน่อยเพราะไม่อย่างนั้นน่ากลัวครับถ้าวิ่ง45นี่ ทั้งแบบน่าจะเดือดร้อนนะครับเรือเร็วมากเนาะ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปรีวิวกันลำนี้กันนะครับว่ามันน่าเล่นประมาณไหนเนาะ หลักๆคือลำนี้ครับผมจะไม่ค่อยแนะนำสำหรับคนที่เล่นดีๆไม่คล่องนะเพราะลำนี้เล่นยากจริงนะครับเล่นยากมาก1เรือมันใหญ่2มันไม่มีควันนะครับมันไม่มีควันเพราะฉะนั้นมันเอาตัวรอดเนี่ยค่อนข้างยากต้องใช้ skill ค่อนข้างสูงนิดนึงในการเล่นลำนี้นะครับ โอเคครับไปรับชมกันได้เลยครับผม
Branle-bas de combat.
SOS. L'équipe a capturé la zone.
L'équipe a capturé la zone. Notre équipe capture la zone. Chargement rapide. Des torpilles. Nous avons touché l'ennemi. L'équipe a capturé la zone. L'équipe a capturé la zone. Moteur activé. Nous sommes attaqués. L'équipe capture la zone. Cible touchée. L'équipe a capturé la zone. Torpille ennemie repérée. Impossible. Verrouillé. Beau travail. Joli travail. Cible touchée.
Joli tir. Nous avons touché l'ennemi. Chargement rapide activé. Cible touchée. Torpille ennemie repérée. Beau travail. Boost du moteur activé. Joli tir. Nous sommes touchés. Équipe a capturé la zone. Nous avons touché l'ennemi. Notre équipe est sur le point de gagner. Joli tir. Notre équipe est sur le point de gagner.